แล้วแล้วผมแบบเอ้ย บอสเขาโทรมาบอกเอ้ยกลับมาทำได้ไหม
มึงบอกบอสไปเลย ลืมกูไปเถอะ
ครับ forget me forget about me
อ่าครับ ผม
And uh, thank you your your support now.
โอเค
และที่ทำงานผมก็เอาไปเลย
อ้าวไหนบอกจะพูดจากการพูดภาษาอังกฤษไม่บอกกูตั้งใจไว้แล้ว
โอเค my table just just leave it.
นี่โต๊ะของฉันเอา
Bitch, I got problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going.
อ่ะสวัสดี
คำต้องห้ามกับนายอาร์มนี่
เป็นเป็นเกียรติมากที่
เป็นเกียรติมากที่มีบุคคลจากซิลิคอนวัลเลย์
ระดับโลก
ครับรัฐมนตรี
เป็นเกียรติเป็นเกียรติ
รัฐมนตรี
กระทรวง ไอ ซี ที ครับ
อ่า
คือผมก็ลืมไปว่าช่องนี้เขาเปิดเลย
ครับผมครับสวัสดีครับ
เอาไม่ไม่ไม่เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยแล้วเราก็คุยเล่นไปเปื่อยเดี๋ยวตัดออกเอาอะไรที่มีประโยชน์ตัดออก
<laughs>
แล้วเป็นไงมาไงเนี่ยมาถึงกี่วันเนี่ย
ก็คือผมลาลามาครับอยู่อเมริกาลาคลอดลูกคลอด
อ่า
ลาได้สามเดือน
กลับมาเที่ยวไทยแล้วรู้สึกไงอ่าครับผม
กลับมาเที่ยวคือกุญแจสำคัญคือการเที่ยวผมจะไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่นพาลูกไปเที่ยวพาลูกไปเจอพ่อแม่ปู่ย่าตายายใช่ไหมแล้วก็นานๆทีกลับมาก็วิ่งมาเจอรุ่นพี่ที่เคารพรักครับผมก็มีเท่านี้
ครับ ครับ
เคารพจริงเราไม่รู้จัก
ผมผมขอถามสาระได้ปะ
เรื่องอะ
ผมอยากรู้แบบว่าตำตำแหน่งที่บริษัท
โอ้ครับก็ใหญ่โตพอสมควรนะครับ
เฮ้ยเฮ
เออ้ตำตำแหน่งอะไรตำแหน่งอะไร
ย
ผมเป็นเขาเรียก staff engineer สายวิศวะนะพี่มันก็จะเริ่มจาก engineer ทั่วไป
อ่าอ่า
ขึ้นมาเป็น senior ขึ้นมาเป็น staff staff นี่จะเทียบเท่าระดับ
manager
manager สายที่บริหารก็จะเป็น manager สายที่เป็น technical ก็จะเป็น staff ซึ่งตำแหน่งเท่ากัน
อ๋อโอเคโอเค
manager ก็เป็น senior manager แล้วก็จะเป็น senior staff ก็ค่อยๆขึ้นไป
อ่า
ผมเป็น staff
ซึ่งตอนนี้หน้าที่ของ staff คือ
แก้ปัญหาทั่วไป
แต่มันมีมันมีโปรเจกต์หนึ่งที่มันคุยกับกูค้างไว้นะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ถ้าเราจะทำถ้าเราจะทำ
ระดับโลกไหม ระดับโลกไหม
อาจจะระดับประเทศได้
โอ้ย
นี่เป็นระดับประเทศครับ
เอาไหมล่ะนี่บอกคนดูไหมเอาไหม
ใช่เอาครับ
เอาไหมล่ะก็คือทำเครื่องมือ ที่จับคนในออนไลน์นี่แหละที่เป็นพวก toxic comment ที่ประมาณนี้แล้วก็มีระบบทนาย
อ่าครับ ครับผมอ๋อ
แล้วก็ป้อนเข้า
เสร็จสับเลย
แล้วก็ระบบปรับปรับเทียบปรับจับแจ้งความเสร็จปุ๊บขึ้นศาลศาลได้เงินมาหมุนทำเพื่อคนดี
อ๋อ
ไอ้พูดเป็นเล่นไปดับแล้วคุณระวังคอมเมนต์ใต้คลิปแบบนี้
มาเอายังนะ
เฮ้ยนี่ดูดีมากเลยนะ
เดี๋ยวมึงก่อนกลับอเมริกาเราสตาร์ทเลย
ครับผม
ออกสตาร์ท non-stop นะเว้ย
ครับพี่ครับ
เพลงอาจจะโบราณนิดนึง
ครับพี่
ไม่รู้จักไหมเพลง
ผมไม่รู้เหมือนกัน
นี่มึงรู้ด้วยเหรอ
ยาว
ไม่รู้ไงก็ถาม
ผมก็ไม่รู้
มีอะไรอีกอยากจะโม้นี่นานๆมาทีเดียว
โปรจงโปรเจกต์
โปรโมทเลยหน่อยไหม
นอกจากกลัวนอกกลัวแพ้ไม่ต้องพูดอ่ะ
อ่าครับผม
เรื่องอื่น
ไม่มีแล้ว
ไม่หมดแล้วล่ะ
ผม โม้อะไรปกติเขามาทำเขาทำเขาเขาทำอะไรกัน
เขาก็โปรโมทผลงานโปรโมทผลงานเผื่อแบบมีอะไรที่อยากให้รู้ว่าเรามีโปรเจกต์นี้นะ
คนอื่นเขามาโม้ทุกเรื่องเออมาโม้ทุกเรื่องคนอื่นเขาก็โม้ไป
อ่า
ผมครับเป็นยูทูบเบอร์ช่องนายอาร์มครับคุณสามารถกดเข้าไปแล้วก็กด Subscribe ได้เลยครับ
ครับผม
ผมพูดเรื่อง ไอ ที แล้วก็พูดทุกเรื่องเลยครับ
อันนี้เขารู้กันอยู่แล้วนี่หว่า
ครับผม ครับเพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่มีไหมมีเพลงใหม่
อ่าอ่าเล่นเล่นเรื่องล่าสุดเรื่องอะไรเรื่องล่าสุดโม้หน่อยดิโม้หน่อยเอาหน่อยดิ
อ๋อใช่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 
หน่อยดิเอาหน่อยดิ
เฮ้สาธุพี่ผมสาธุ
ก็นั่นน่ะเออสาธุอะไรสาธุอะไร
สาธุ สาธุหนึ่ง
เล่นภาคหนึ่ง
ผมเล่นภาคหนึ่ง
อ้าวแล้วที่มึงลงลงนั่นภาคเหนือเหรอ
ใช่พี่โอ้ยมัน
เชี่ยกูดูไม่จบ
อ๋ออ๋อยังดูไม่เจอ
ดูยังไม่ถึงตอนมึงออกกันเลย
ครับ
ที่ตอนแรก
เอ้า รู้กูดูข้ามวะ อ่ะประมาณนี้อย่าเพิ่มเติมไหมตึงสาระอยากไหมฮะ
โอ้ สาสาระเยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคุยนอกรอบ
อยากเพิ่มเติมไหมฮะผมจะเข้าหมดไร้สาระแล้วนะครับ
ได้ครับแล้วผมพร้อมไร้สาระเต็มที่เลย
โอเควันนี้ขออนุญาตมีสาระนิดนึงครับ
อ้าว
อ้าว
อะไรอ่ะ
ก็ไปเล่นไปเล่นเกมกันเลยครับ
แล้วบอกจะเริ่ม
เริ่มไร้สาระแล้วครับผม
ชิบหายแล้วสวยแล้ว
ที่ผมเล่นนะต่างประเทศ
เอาแล้วนะ
ครับครับ
อ่ะเชิญดิ
ผมเล่าให้ฟังผมเล่าให้ฟัง
เชิญ
ครับ
ผมมีเกมนี้ที่ต่างประเทศเล่นกับเพื่อนเพื่อนชอบมากเลยแล้วผมเป็นคนที่กระจอกที่สุดนี่พูดเยอะซะด้วยยังไม่
อืม
นี่นี่เก่ง
ตายอีกสักครับเนี่ย
เก่งเก่ง
ปกติเล่นตอนไหนฮะ
เล่นตอนโอ้
โอ้ย
เล่นตอนโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมอ่ะ
มันไม่เหมือนกันไม่เหมือนรอบซ้อมไม่เหมือนรอบซ้อมบอกเลย
ทำไมอ่ะ ทำไม ทำไมอ่ะทำไมทำไมทำไมไม่ฝรั่งทำไมเขาเล่นเก่งแค่ไหนอ่ะเล่นไหนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงคลิปนี้มึงเอากลับไปเปิดให้เขาดูหน่อยนะได้ไหม
แล้วพี่ล่ะ
ตามหมากถาม
ช่วงกลางคืนนี้พี่ทำอะไรอยู่ครับตีสองตีสามเลย
ดูในอาม
เหรอ
ฟัง ในอาม
อ๋อ
มึงอะ
ครับก็เอ่อเล่น เล่นในอาร์ม
ใคร
ใช่ครับ เล่นเล่นในอาร์มครับ
เมื่อเช้าไปส่งลูกๆป่ะครับ
โอ้ใช่ครับ
กี่โมงถึงจะต้องลุกออกมาจากเตียงฮะ
ฮะ หกเพราะว่า
หกอะไร
หกหกเช้า ถ้าแบบมันจะไม่ไหว
แล้วพี่อะพี่พี่พี่
ครับครับครับ
พี่กี่โมงครับ
หกโมง
อืม
ออกกำลังกายครับ
อ๋อเหรอ
ออกกับใคร
คนเดียวฮะ
เฮ้ย
ตามหมักถามพี่เหว่ง
ครับ
เขาออกกำลังกาย
ออกกับใคร ออกกับใคร
Hey, get, get the fuck up out my face. Money tucked inside the safe. If you ask me what I want, what you brought me in the
เฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยฝากจองตั๋วให้ไปแข่งไอ้อาร์มที่อเมริกาดิเห็นไหม
อันนี้เติ๊ดคิวนะครับเติ๊ดคิว
เดี๋ยวออกให้ ครับ อ่ะสมมติสมมติสมมติ
ตื่นเช้ามาหกโมง
เหตุ เหตุอ่ะ อุ้ยแผ่นดินไหว
ไม่ง่วงเหรอ
ดูดิไม่ตอบคำถามผม
ตอนไหน
ช่วงหกโมงหกโมงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเหี้ย ตายยังไม่ตายยังไม่ตายโอ้ยเหี้ยเกือบเกือบเกือบโอ้ยตกใจหมดเลยไอสัตว์เอ้ยดูจุดจ้า
อะไร
แผ่นดินไหว
ครับ
หกโมง
อืม
ทำไงครับ
ซ่อนใต้โต๊ะ
เป็นวิธีที่ถูกต้องแม่นยำ
ตื่นมาหกโมงไปส่งลูกโอ้ยไม่เหนื่อยเหรอครับ
อืม อืม ผมเป็นคนงีบเยอะ
อืม งีบเนี่ยควรจะไม่เกินกี่โมงทำให้โกรทฮอร์โมนเราเนี่ยมันทำงานได้ดี
ก็คือ
หมายถึงว่าสี่
ช่วงช่วง่
สี
ช่วงช่วงช่วงฟ้าพบมืด
สิบโมงเช้าอะนะ
ช่วงช่วงมืด
หรือสี่ทุ่ม
ถึง
สี่ทุ่ม
ถึงตีหนึ่ง
ตีหนึ่งมันจะไม่ช้าเกินไปเหรอมันต้องหลับตั้งแต่ก่อนเที่ยงคืนแล้วนะ
ได้ยังได้อยู่
สี่ทุ่มใช่ไหมก่อนสี่ทุ่มไหมก่อนสี่ทุ่ม
ไม่ตอบ ไม่เลย ต้องต้องช่วงช่วงสี่ทุ่มถึงตีหนึ่ง
ไม่เลยกี่โมง จนถึง อ๋อในช่วงเนี้ย
ช่วงนี้
หลับได้
โกรทฮอร์โมนหลั่งเป็นพิเศษ
เราควรจะหลับในช่วงนี้
ใช่
ให้ทัน
ใช่
สมมุติเราอยากหลับสี่ทุ่ม
ใช่
เราต้องลงไปบนเตียงกี่โมง ถึงจะหลับพอดี
สามทุ่มก็น่าจะได้นะ พี่ว่าโอ้ยเฮียคำว่าอะไรวะ ก่อน เฮ้ยเฮ้ยดึกอุ้ยไม่อยู่ในหัวเลยว่ะ
ได้ ไอ้ที่แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยเฮ้ยแม่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาร์มเล่นบ้างดีกว่า
เปิดไหวเร็วไปหน่อยเพราะเปิดไหวเร็วไปหน่อยแม่งรู้ อ่ะไอ้อามึงอ่ะมึงถามก่อนอ่ะไหนๆก็มาไทยแล้ว
เออ
มึงถามก่อน
อย่าเพิ่งไปนะ
อ่ะ
ผมอยากผมอยากเล่าเรื่องให้มันจบก่อน
อ่า
โอเคเรื่องของผมเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าผมมีเกมนี้เล่นอยู่ที่บ้าน
อืม
ครับผม
ผมเป็นคนที่กระจอกที่สุดตายเร็วที่สุดไม่เคยพูดได้นานขนาดนี้โดยที่ยังไม่ตาย
อืม
อ่า
โอ้ นี่ยังกลับมาโม้ได้อีกนะครับ
ครับผม
นี่กลับมาโม้ได้
ใช่อันแน่
อ่ะผมให้นายอาร์มเป็นคนยกประเด็นว่าอยากคุยเรื่องอะไรแล้วกัน
เปิด อ่ะเอาเรื่องไหน นานๆมาทีเดียวกลัวแพ้ไม่ต้องพูดอ่ะเอาเรื่องไหน
อันนี้เอาจริงนะนี่เอาจริงนะ
ไม่มีอะไรยากเลยวันนี้
เย้ยเรื่องเหรอ หูยแม่งเอ้ยทำไมกูพลาดแค่นี้เองวะ
โอเค
ครับ
เชี่ยกูต้องไปอเมริกาปะเนี่ย
ให้นามพูดบ้างดีกว่า
ผมอยากจะไปทางสตรีมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยครับดูสตรีมเมอร์กันบ่อยไหมครับ
ได้ครับพี่
โอ้โห
บ้างครับมีบ้างครับ
แล้ว เราเป็นแฟนคลับช่องใดช่องหนึ่งไหมครับ
เป็นครับ
อืม
ช่องบุฟเฟ่ครับ
อ๋อ
อ่าเขาเขาจะแบบ
อืม
ไม่ใช่สตรีมเมอร์
เอาเหรอครับ
ใช่
ปีละครั้งนะ
ทำคลิปบ้างเหอะจริงๆจริงๆบุฟเฟ่อะ
ครับ
แล้วแล้วในปกติเวลาที่เราดูอะไรพวกนี้ครับเรามีการกิจกรรมปฏิสัมพันธ์อะไรกับ community หรือกับตัวสตรีมเมอร์ไหมครับ
ก็อืม donate
อ๋อ donate
subscribe
อ่า
อ่าพี่มีมั้งไหม
ก็มีบ้างครับก็ก็จะแชทแบบ
แล้ว
Super Chat อะไรเงี้ยเข้ามา
อ่าใช่ใช่ครับ
แล้วเราก็จะได้ตังค์เล็กน้อยครับ
อ๋อ
คุณ Super Chat ให้ผมบ้างไหมครับ
อ่าก็สามสี่หมื่นนะครับผม ที่ซื้อคอมมาล่าสุดโอ้แจ่มเลยแจ่มเลย
เอางี้ไหมผมผมชวนคุยให้เข้า
ครับพี่
topic เดียวกับนายอาร์มนะเราคุยเรื่อง
ได้ครับ
เอ ไอ ไหม
ได้ครับได้ครับ
ปกติพวกคุณใช้ตัวไหนกันผมเนี่ยจะใช้เอ่อ จี พี ที กับ Gemini
ครับ
อ่าคุณล่ะ
ผมใช้โอลามา ยังยัง
อยาก
คือถ้าเกิดว่าผมอยากจะใช้ เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยคือ step ขั้นแรกเนี่ยอ้าวแล้วทำไมกูเป็นคนถามวะ
ได้
มีมีวิ
ลุยเลยลุยเลย
ไม่คุณเคยใช้อ่ะเวลาพี่เติ๊ดจะใช้
มีวิธีเลือก
เอ ไอ อ่ะพี่ใช้พี่ทำอะไรก่อน
เออเออ
แบบว่าเวลาอยาก
แชท
ครับ
คุย
ครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันแชท
ใช่
อืม
มีมีมีตัวไหนไหมที่มันไม่มีแชท
เอ่อ Open เอ ไอ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
เปิด เอ ไอ
อ๋อ
นี่คืออันนี้คือ ผมใช้บ่อยเลย
ใช้ยังไงบ้างฮะอธิบายให้ฟังที
ใช่ครับผม
เออเอาสมัครเวลาเราเริ่มใช้งานของมัน
ก็
เออเราคุยอะไรกับเขาเออ
เนี่ยเราเราใช้ยังไง
ก็ผมก็จะถามเลยวันนี้ จะไปไหนดี
อันนี้ยังต้องใช้แชทเลยเหรอ
ครับผมเป็นคนเที่ยวไม่เก่งไงพอเป็นคนเที่ยวไม่เก่งเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องปรึกษาใครสักคนหนึ่งเป็นที่พึ่ง
อ๋อ ครับ ครับ
และอย่างพี่ล่ะ
อืม
ของพี่นี่ปกติแบบไปเที่ยวไหนครับ
อ๋อไม่ถามแชทแล้วถามกู
ครับถามพี่เลยอยากรู้อยากรู้บ้าง
เออก็มี The Mall บางแค
ครับ
มีไปอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็มีเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
อ๋อ
อ่า
ดูสตรีมเมอร์ไหม
เอาไม่ลง เฮ้ยเฮ้ย
แม่งเอ้ยทำไมกูไม่ได้ตายก่อนเลยคำว่าอะไรครับ
ผมว่าโม
ผิด
โมคืออะไรพี่
ไอ้หมักคำว่า
แชท
ผิด คำว่าอะไร
ถูกแล้ว
แชทยังผิดอีก
ไอ้เติ๊ดคำว่าอะไร
ไม่รู้
ผิด
เปิด
เฮ้ยเปิดอุ้ย
แล้ว ผมรอดได้ไงวะ
ใช่ดิ
เออใช่อะดิพี่
มึงไม่ตั้งคำถามมึง
เฮ้ยมึงถามหมากมั่งว่าใช้ตัวไหนอะไรอย่างงี้
มึงไม่ตั้งไม่ตั้งคำถามมึงต้องตั้งคำถาม
เอไอ
โอเค
ไม่ใช่กูตั้งอยู่คนเดียว
พี่พี่มึงหงิดพี่มึงหงิดอะไรเนี่ย
กูไม่ได้หงุดหงิดกูอารมณ์ไม่ดี อ่ะ เชิญ
ไม่น่าเชื่อนะว่าตอนในโลกของ
ครับ
เอ ไอ อะนะ
ครับครับ
หนึ่งปีที่แล้วกับตอนเนี้ย
อืม
โหมันมัน
โตเร็วมาก
มันต่างจากเดิมมากมันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วคิดว่าในอีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยมันจะไปถึงไหนกันนะหมากคิดว่าไงมันจะมีอะไรแตกต่างจากเดิมบ้าง
ใช่ครับ โอ้โห ผมว่า ยิ่งใหญ่
อืมมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
แล้วก็ Data เยอะ
เช่น
อืม
คนจะบินได้เลยไหมในอีกหนึ่งปีข้างหน้าเพราะ
ได้
เอ ไอ เป็นไปได้ไหม
มีโอกาส
เรามาพูดของเรากันสองคนดีกว่า
ไม่ตอบอ่ะ
พี่พี่ศาสนาได้ไหมศาสนาได้ไหม
อ่าได้ได้
โอ้ ได้
แต่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยตอนที่ประสูติขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาทำอะไรเป็นอย่างแรก
เออเขาก้าว
มีอะไรขึ้นมา
ฮะ
มีอะไรผุดขึ้นมา
ขึ้นมา มีดอกอะไรขึ้นมามันไม่โดนหลอกแม่
แหม มันจะเป็นคำนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ไง
อ่ะบัวอ่ะ
ลองพูดดอกบัว
บัวอ่ะถามเร็วตอบเร็วเอาแบบว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณเทปต้นๆของเทปไอ้นี่เลยคำต้องห้ามไปนึกถึงคำปุ๊บนึกนึกเลยนะ
ครับ
ได้เลย
หนึ่งสองสามมาม่า
ได้ครับ
ครับ
มาม่า
อร่อย
เคยกินไหม
บ่อยครับ
อร่อยไหม
อร่อย
มาม่า
ห้าบาท
โอ้นี่สมัยนี่นะ
นี่ครับสมัยก่อนเล่นแบบนี้
ครับ
แล้วมีคนตายเยอะแยะแต่ตอนนี้ไม่มีใครตายเลย
เอางี้เอางี้เล่นเกมจิตวิทยาชอบจิตวิทยาไหมอาร์ม
ได้เลยครับ
เล่นแบบนี้นะ
อ่า
พี่เหว่งครับลองพูดว่าบินดูพี่ตูน
อยากเห็นคนไทย
จุดจุดจุดอ่ะ
มันจะใช่เหรอ
ได้
บิน
เฮ้ย
เกมจิตวิทยา
เห็นไหมอ่ะ
กูตัดช้อยแล้ว
โอเค
กูตัดช้อยแล้วกูตัดช้อยแล้วกูรู้
โอเคไม่ไม่พี่ คำนี้เนี่ยคำนี้แน่นอนเลยพี่
อ่ะงั้นพูดตามกู
อ๋อให้พูดให้พูด
กูดิกล้าหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวจิตวิทยา
อ๋อได้ได้ได้ มาเลย
กิน
กิน
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้แข็งด้วย
อ่ะตาตาบึง
ครับ
ทาน
ทาน อ่า
นี่โดนแน่เลย
พูด
พรุดเหรอ
เฮ้ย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 อย่างนี้ไม่ได้ดิ
ไม่ตะกี้พี่เหว่งมีควบกล้ำอ่ะ
ไม่หนุกแล้วอะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
พี่อ่ะพี่โชว์เข้าไปดิ
อ่ะ
พูด พูดดิ
มันมันใช่เลยไงมากครับมากมาก
ครับครับ แล้วพี่พี่อยู่อเมริกานี่ชอบกินอะไร
กิน
เออ แล้วพี่พี่อยู่อเมริกานี่ชอบกินอะไร ตอนสมัยอยู่อเมริกา
แฮมเบอร์เกอร์ครับผมผมไม่เคย
อ้าวโอ้ โห
ไอ
มันมัน
ได้ไงวะ
บอกให้พูดคำว่าพูดจะได้ไม่ตายถ้าพูดคำว่าเคยเป็นก็ตายยี่ก็ตายเลยตายเลยอ่ะ
แล้วพี่เคยอยู่อเมริกาไหม
เคยดิเพิ่งกลับมาเลย
เหรอ แล้วชอบอะไรที่สุดครับอาหารอาหาร
ความโปรดปรานของผมนั้นเป็นอาหารอินเดียครับ
โอ้ย
อุ้ยเหมือนผมเลย
เพราะอะไรบาจาวีบาจาวี
ปานิปุริชอบ
Butter chicken tikka masala แล้วก็ chicken biryani ครับ
อ๋อ basic basic
ชอบอันไหนที่สุดครับชอบไหนที่สุด
ชอบร้านที่ต้องไปไกลๆหน่อย
อ๋อแล้ว
เพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนไงคือเราอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ใช่ปะเราก็ต้องเฮ้ยไปร้านนั้นบ้างไปร้านนี้บ้างเออใช่แล้ว
อืมอ่าใช่ใช่ แล้วมีอะไรที่รู้สึกว่ากินยากที่สุด
กินยากที่สุดเลยเหรอ
เออเออเออ
ตีนครับ
ทำไมครับ
ตีนเป็ดเหรอ
มันเพราะมัน
ไม่เคยได้ยินเหรอว่าเวลาเจอใครแล้วแม่งต้องไปผสมตีนแม่ง
เอ้ยเอ้ย
สมัยตอนที่กูเป็นนักเลงกับเด็กๆอ่ะ
เขาเรียกนัวนัว
ที่เดินทางนี้มาก่อน
ใช่ตอนที่กูสิบสามสิบสี่อ่ะกูแม่งเจอเยอะ
อ่า
ครับ
ครับ
เด็กม.ปลายมาหาเรื่องกู
แล้วไงแล้วมันเข้ามาอย่างนี้
กูก็บอกว่าหยุด
อืมแล้วไง
กูหยุดแล้ว มึงล่ะหลุดหยุดหรือยัง
นี่ไปเวสิทธัตถะ
โอ้ยคำว่าอะไรวะ ไอ้มาคำว่าอะไร
หยุด เปลี่ยน
คำว่า
ไม่รู้เลยอ่ะโดนมั้งผมโดนมั้งเหรอผมโดนเยอะเลยเหรอ
ไม่รู้ได้วะ เฉียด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 
เออ
พี่ก่อนแล้วกัน
เออ
เดิน
โอ้ย
รู้ได้ไงอ่ะดูกระจกอาร์มเหรอ
ไม่ดูเนี่ยชอบอย่างเงี้ยไม่มีใครดูหรอกเจ้าชายสิทธัตถะก้าวนี่
แว่น
อ๋อ
นะ มันจะเป็นคำว่าดอกได้ไงบัวได้ยังไง
เอาเป็นคำว่าเกอิชาแล้วกัน
เกชา
โอ้ มาม่าทำไมมาม่าอร่อยไง
อาหารอาหาร
อ๋อแล้วคุณอ๋อคุณตอบอ๋อมันเป็นอย่างนี้
เราพูดถึงนี่ดีกว่า เอ่อการเมืองนิดนึง
ครับครับครับ
สมัยตอนพี่พี่เป็นเด็ก
อืมอืม
ครับ
รู้จักน้าชาติไหมน้าชาติ
ใช่
อืม
อ๋อโอเคเออผมคนโคราช
อ่าคุณชาติชาย
อ่า
อืมครับ
ตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้ว
ครับพี่
ต่อมาก็เป็นยุคของของคุณชวนหลีกภัย
ครับผม
ถูกไหมรู้จักไหม
อ่า ยุคนั้นเป็นไง
ไม่รู้จักครับ
คุณเกิดไม่ทันเหรอ
ครับพี่ใช่ครับ
คุณอายุเท่าไหร่
คุณเกิดยุคนายกคนไหนครับ
สมัคร
อ๋อมึงนี่เอง เฮ้ยมึงนี่เอง เฮ้ยชิมไปบ่นไปอ่ะแล้วเรื่องการเมืองนี่คือยังไง
เอ้ยผมไม่รู้เลยผมเป็นแบบสายแบบปาร์ตี้
อืม
ใช่ครับสายแบบร้านแบบไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อน
พาคนไปเยอะเลย
พาไปเยอะพาแบบไปรุมเลย
สมมุตินะครับสมมุตินะครับอาร์มพวกเราสามคนเนี่ย
ครับ
เอาเรื่องร้านนี่ร้านเหล้า
ไปเที่ยวที่อเมริกา
ครับผม
คุณจะชวนเราไปร้านเหล้าแบบไหน
ผมเลี้ยงหมดไม่ว่าจะเป็นเหล้ารัสเซียเหล้าเยอรมันเหล้าอิตาลี
เฮ้ย
เขาเรียกมือเติบ
อ้าอ้าว
ใช่ใช่ เออใช่ใช่ผมผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วครับแต่จริงๆไปถึงบ้านเปิดน้ำเปล่านะฮะ
เป็นคนมือเติบ
อ๋อ
ครับ
เอาเอามาใส่ขวด
แอบแอบ
แล้วก็ยังไง
อ๋อ เอาเอาเหล้าแอบใส่ขวดน้ำเปล่า
เออใช่ดิ
เพราะว่าเมียว่า
ใช่ <laughs> รู้ได้ไงวะ
แล้ว เราละแล้วเวลาปาปาร์ตี้อย่างเงี้ย
ครับ
มีกิจกรรมไหม
โอ้ยเล่นเกมนี้เลย
อ๋อ
พอเริ่มกึ่มกึมอืมพอเริ่มกึ่มกึมปุ๊บเราก็เปิดไอ้นี่บอร์ดเกม
อ๋อ
อืมแล้วก็มี
เล่นพงเล่นไพ่บ้างไหมพี่เล่นพงเล่นไพ่
ก็มีบ้าง
ครับ
โป๊กเกอร์
ส่วนใหญ่แบบเวลาเล่นในวงกับเพื่อนใครเป็นเจ้ามือ
อืมก็จะเป็นเมียพี่
แล้วลูกอ่ะลูกลงมาเล่นด้วยไหม
<laughs> นับเงิน
เอา
ลูกสิบขวบนับเงินแล้ว
สิบเดือนนับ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 เงิน
โอ้สิบเดือนนับเงิน นับเงินแล้ว
แล้วพี่พี่ลงมาเล่นด้วยไหม
ไม่นะ ตำรวจมา
แล้วทำไงพี่ทำไง
พี่ก็ผายมือบอกว่าจับผมสิ
โอ
อ๋อ้
จับผมสิ
เออเออแล้วพี่พี่ทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ผมก็ผายมือไปกับพี่
It was at this moment that he knew. He fucked up.
มาผายมือได้ไงวะ
โอ้ยจริงจริงจริงจับกูสิจับกูสิจับกูสิโอ้ยโอ้ยแม่งหลบยังยากแม่ง
อ่ะคุยเรื่องนี้ต่อคุยเรื่องต่อเรื่องนี้ต่อตำรวจมา
ครับครับครับ จับกูสิจับกูสิ
ผายมือ
แล้วพี่ทำไง
เออ
หนี
เออไปไหนครับ
ไม่ยอมให้จับ
เพราะอะไรอ่ะ
ผมก็ไปแอบอยู่ใต้โต๊ะ
เออเออแล้วลูกๆพี่ทำไง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรครับ
ไม่มีอะไร ฟังอยู่กำลังสนุกเลย
อ๋อแล้วไงต่อไงต่อ
แล้วไงต่อ
เอาแล้วไงต่อใครถาม
ผมไปซ่อนอยู่ใต้โต๊ะแล้วพี่อ่ะ
แล้วลูกๆล่ะ
พี่
เอ้า
โดนจับไหม
ฮะ
หรือว่าพี่หนี
ผม
พี่ผายมือแล้วพี่
ผมวิ่งผมวิ่ง
วิ่ง
ผมชวนเมียผม
ไปไหน
กับหมาบ้านผมวิ่ง
ท่านี้นะ
โอ้วิ่งไปด้วยกันเลย
วิ่งวิ่ง
ไอ้แท็กคนไททันมะเนี่ย
อันนี้เมียอันนี้หมาวิ่งวิ่ง
พี่ชวนเมียยังไง
เรียก
แล้วชวนหมาไง
ออกมาไม่มีใครเลี้ยงบ้านมึงแล้ว ถ้ามึงอยู่ในนี้ไม่มีใครเลี้ยงมึงแล้วมึงตามกูมาหมาบอกว่าถ้าไม่มีใครเลี้ยงกูแล้วกูทำไง หัวใจจะวาย
เฮ้ย
ไม่มีใครไปเว้ย
คำว่าอะไรวะอยู่อยู่กูแป๊บนึงนะเดี๋ยวเพิ่งบอกกูนะ
ว่าอะไรวะ เดี๋ยวนะหลีก ไอ้เหี้ยเลี้ยง
หนี ชวนหลีกภัยพระเจ้าเอ้ย
จับ แอบแอบแอบใครแอบใครแอบใคร
ไม่พูดซะดีอ่ะ
แอบใครเยอะยากที่ไหน
ชอบบอกหนีไปแอบหนีไปแอบ
ระดับระดับครูนี่เขาเล่นกันอย่างนี้เหรอครับเนี่ยโอ้โห
เขาเล่นอย่างนี้เขาเล่นอย่างนี้ครับ
เอาเราเราพูดถึงเรื่องเรื่องแบบว่า เราอยากทำอะไรดีวะ
ครับครับ
ในชีวิตของเราที่เป็นเป้าหมายในอีกห้าปี
ครับ
ผมอยากลาออก แล้วก็มาทำ painting ผมชอบ painting
เฮ้ย
ผมจะแบบว่าปาดพู่กันของผมแล้วก็สร้างสรรค์งานศิลป์รู้สึกว่าพูดนานไปแล้วเดี๋ยวจะตาย
ได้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 
พูดสร้างสรรค์งานศิลป์เสร็จแล้วเราก็ปาดเข้าไปสีแดง
อย่าไปกลัว
สีดำสีเขียวอย่างนี้พี่แล้วก็ออกมาเป็น
ออกมาเป็นอะไรแดงดำเขียวออกมาเป็นสี สีเน่า
อืม
ขอบคุณครับ
แดงดำเขียวออกมาเอาจะเน่าสีจะเน่าเน่า
ปาด ปาด ปาดใส่แบบแคนวาสอย่างนี้เหรอ
แคนวาสนั่นชื่อผมโปรแกรมป่ะ
ก็ก็ด้วยก็ด้วย
แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาเราวาดอ่ะมันสื่อที่เราจะวาดลงไปเดี๋ยวนี้ iPhone iPad
ได้หมด
มันก็แล้วแต่เราอยากถูกปะเราอยากจะทำยังไงเราก็ทำ
แต่พี่อยากได้ความแบบ
Motherfucker, I've been mortified, fortified, feeling like a Mordecai. I ain't regular, feel like Jordan wearing forty-five.
โดนมันด่า
ไม่เชื่อเอ้ย
ไม่ผิดไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
เออชี้ไปเลยดี แชทไม่ผิดหวังเว้ย
คุณ แชทคุณจะไม่ผิดหวังกับนี่พวกคุณติดตามเขามานานคุณรู้
แล้วแล้วออกออกไปทำนี่คือสิ่งที่ใฝ่ฝันแล้วแล้วผมแบบเอ้ย บอสเขาโทรมาบอกเอ้ยกลับมาทำได้ไหม
แต่คุณต้องเอาสีที่ราคาแพงที่สุดมาแลกกับผม เพราะว่าผมมาชอบวาดรูป แล้วตอนนี้คือผมตามกำลังเก็บพวกคอลเลกชันพวกนี้อยู่
มึงบอกบอสไปเลย ลืมกูไปเถอะ
ครับ forget me forget about me
อ่าครับ ผม
And uh, thank you your your support now.
โอเค
และที่ทำงานผมก็เอาไปเลย
อ้าวไหนบอกจะพูดจากการพูดภาษาอังกฤษไม่บอกกูตั้งใจไว้แล้ว
โอเค my table just just leave it.
นี่โต๊ะของฉันเอา
Bitch, I got problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through.
แม่นักแปลซะด้วยดิ
อยู่ๆก็อยากจะแปลขึ้นมา
เออนักแปลซะด้วยดิ
กูกูอยากแปล
ต้องบอกให้คุยภาษาอังกฤษไม่ได้แปลภาษาอังกฤษ
มึงทำอย่างนี้มึงมึงอยากให้กูแปลใช่ไหมกูก็แปลกูชอบ
อ๋อ อ๋อพี่ชวนผมมาภาษาอังกฤษนะแต่เป็นตอนนี้มันพูดไม่ได้แล้วนะพี่
แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยไม่แปลทำไมกูชอบแปลทำไมอ่ะกูอยากอวดรู้เหรอ
อ่ะครับผม เอาเอาเอาสักหน่อย
ครับได้ครับพี่เออปกติแล้วเนี่ยคือเอ่อการทำโปรแกรมอะไร develop อะไรพวกเนี้ยครับพี่
ครับ
มันมีปัญหาเยอะแยะมากมายมีบ้างไหมที่แบบเราแบบ ทำเออท้อแท้หรือว่าแบบลืมข้อมูลข้อมูล
ท้อแท้ ทุกครั้ง ครับทุกครั้งที่ผมท้อแท้
อืมอืม
ผมก็จะกลับไปทำงานศิลปะของผมครับมันช่วยเติมเต็มจิตใจของผม
อ๋อ ช่วยให้ลืมพวกแบบที่ผ่านๆมา
ผมก็จะละเลงลงไปใช่ครับแล้วคอลเลกชันที่ผมสะสมมาผมก็เอาออกมาใช้บ้าง
ครับ
ครับ
มันต้องใช้ความรู้อะไรเยอะไหมครับแบบทักษงทักษะ
โอ้คุณดูหน้าผมเลยครับผมวาดรูปเป็นหรือเปล่า
ก็ไม่แน่
อ๋อเมื่อกี้มึงโกหกมาตลอดเลยเหรอ
อ๋อใช่ครับทั้งหมดที่คุณเห็นในออนไลน์ทั้งหมดไม่จริงสักอย่างเลย
ปกติสรุปแล้วอยู่ไทยตั้งนานแล้ว
Set up
อยู่ไทยมาตลอดเหรอ
set set up background อยู่อเมริกา
เรียบพระรามสามเรียบพระรามสาม
แม่งอุตส่าห์สร้างบ้านเป็นสตูตั้งนาน
ผมจะถามคุณยังไงดีไม่ให้คุณรู้ว่าคำที่บนหัวคุณรู้ยัง
ผมรู้
วิธีการคือหยอดคำใหม่เข้าไป
หยอดคำใหม่เข้าไป
ให้เขาให้เขาแบบเฮ้ยหรือนี้วะนี
โอ่เคอย่างทางด่วนเนี่ยครับมีรถเยอะรถเยอะไหมครับ
ครับเร็ว เร็วเลย
อืมแล้วเครื่องยนต์มันเป็นไง
twin cam สิบหกวาล์วสองเจโบ
โอ้โหแล้วคันนี้
โอ้โหตัวนี้อย่างคม
โอ้โหแล้ว option เราเลือกมายังไง
ครับ เบาะเป็นแบบ เบาะหนังคานูป้า
โอ้โหพรีเมียม
เฮ้ยผมไม่รู้เหมือนกันแล้วผมมั่ว
เออเบาะหนังคานูป้า
แล้ว แล้ว ชอบ
อืม แม่งพูดอะไรกันไม่รู้เรื่องเลย คำว่าอะไร
เงิน
แล้วบอกรู้ ถ้ามึงตอบถูกเดี๋ยวพวกกูลงทุนให้ลูกมึงเรียนจนจบเลย
เหนื่อย
เหนื่อยนี่ความในใจป่ะฮะ โทษที
มันก็เหนื่อยนะเว้ยเลี้ยงลูก
แต่จริงๆไอ้หมากไอ้หมากเข้าเรื่องนี้แล้วกูก็เข้าเรื่องนี้แล้วมึงเสือกตอบภาษาอังกฤษกูก็เลยเข้าภาษาอังกฤษแล้วกูตายเลยโต๊ะ
ลองมีลูก
จะไปตายตรงโต๊ะ table อ่ะ
แม่งเอ้ยไม่น่า
อ๋อ forget about me my table
แปลแม่งเลยเออแม่ง
ประกาศคะแนนเลยค่ะ วันนี้คนที่ได้ที่โหล่นะคะสี่คะแนนพี่เหว่ง ต่อมาได้ห้าคะแนนค่ะ คือพี่นายอาร์มค่ะ และวันนี้นะคะ พี่สมัครชนะพี่เติ๊ดไปที่เจ็ดต่อหกคะแนน
เหมือนที่กูบอกมึงว่าว่ากูได้ที่โหลก็เป็นเรื่องปกติ
ไม่ถ้ามันเป็นสถิตินะโหลตรงนู้น และแขกรับเชิญจะมาเป็นรองโหล
อืม
เอาอยากพูดอะไรกูพูดดิ มึงก็บอกกูดูดิมึงมาทำไมล่ะ
อันนี้อารมณ์ไม่ดี
ก็ไม่ก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับมาได้
นี่
บอกบอกดิบอกแล้วจะเสร็จยังเร็วๆ
เขินคือเขินไงได้ลองโหล ได้เลยครับเชิญเชิญเชิญที่รายการนี้ผมว่ามันก็ก็งั้นงั้น
ทุกคนไม่ต้องดูในอาร์มครับไปดูซุปเปอร์จิ๋วกันดีกว่า
ซุปเปอร์จิ๋ว
แล้วเราแล้วเราตอนจบนี้ปกติรายการนี้เขาทำอะไรกันครับ
เต้นครับเขาให้แขกรับเชิญเต้นอ่านี่นี่
ไม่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 เอาอันนี้เชื่อมันเหรอ
เฮ้ยผมเชื่อหมดเลย
ครับ
สมัครนี้เขาเป็นคนดีดิ
คนดีบ้าอะไรแม่งหลอกฆ่ากู ฝาก support นายอาร์มด้วยนะครับ
ครับครับ
ยินดีที่มาวันนี้ไหว้พระน้อง
ครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เทพลีลา เทพลีลา